หลายคนคงมีเป้าหมายการเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับ คิดอยากมีรถสักคัน มีบ้านสักหลัง อยากแต่งงานมีครอบครัว หรือเพื่อมีชีวิตเกษียณที่สบาย แต่การจะทำให้ได้ตามเป้าหมาย มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ไหนจะความเสี่ยงจากตลาดที่ผันผวนตลอดเวลา ไม่มีเวลาคอยจับจังหวะลงทุนเอง หรืออยากจะลงเป็นพอร์ตก็ทำไม่เป็น จะปรับพอร์ตเองก็ยากอีก แค่นึกก็หัวจะปวดแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ ผมมีหนึ่งตัวช่วย ลองเปิด K Plus แล้วให้ Wealth Plus ช่วยวางแผนการลงทุนให้คุณ บริการ Wealth Plus บน K Plus ของธนาคารกสิกรไทย คือตัวช่วยลงทุนส่วนตัวแบบอัตโนมัติ ที่จะออกแบบแผนลงทุน และเลือกกองทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายและระดับความเสี่ยงที่รับได้ของแต่ละคน และยังมีระบบอัจฉริยะติดตามแผนลงทุน คอยแจ้งเตือน ปรับแผนให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดขณะนั้น จะได้ลดโอกาสขาดทุน และเพิ่มโอกาสได้กำไรมากขึ้น ซึ่ง Wealth Plus นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุน แต่ไม่มีเวลาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จัดพอร์ตก็ไม่เป็น เพราะว่า Wealth Plus นะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย มีกองทุนที่ช่วยกระจายความเสี่ยง เสริมพอร์ตให้แข็งแกร่งมากขึ้น ใครที่ลงทุนอยู่แล้วก็ลงทุนได้ครับ อยากเก็บเงินให้ได้ตามเป้าหมาย มีแผนลงทุนที่ชัดเจน แต่กลัวไม่มีเวลา ก็เปิด K Plus แล้วให้ Wealth Plus เนี่ยแหละครับ ช่วยคุณ
แล้วถ้าอยากมีรถแบบนี้สักคันหนึ่งอะทำไงได้อะ
ก็นี่เลยเข้าไปที่ K Plus นะ แล้วไปที่ลงทุนก็จะเจอ Wealth Plus แล้วก็เลือกเป้าหมาย นี่คืออยากมีรถใช่ไหม
เออ
ก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการใช้ในการซื้อรถนะ แล้วก็ทำแบบทดสอบความเสี่ยงเพื่อดูว่าเราเหมาะสมกับความเสี่ยงระดับไหน แล้วระบบก็จะคัดสรรกองทุนที่เหมาะสมกับตัวเรา โดย Wealth Plus Fund เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 แผนการลงทุนตามระดับความเสี่ยงของตัวเรา ซึ่งจุดเด่นของกองทุนกลุ่ม Wealth Plus เนี่ยเขาก็คือการจัดพอร์ตที่มีการกระจายการลงทุนนะ โดยลงทุนผ่านกองทุนของ K Asset ทั้งหมดเลย ทั้งกองทุนตราสารหนี้กองทุนหุ้นไทยแล้วก็กองทุนหุ้นต่างประเทศสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้ระดับ 4 จนถึง 8 เราจะเห็นได้ว่ามีการกระจายการลงทุนมากกว่า 10 กองทุนเลยทีเดียว เรียกว่าลงทุนทีเดียวได้กระจายลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ตามระดับความเสี่ยงเลย นอกจากนี้ Wealth Plus ยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Stop Loss ช่วยจำกัดความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา Wealth Plus สามารถทำผลตอบแทนในช่วงตลาดผันผวนได้เป็นอย่างดี เมื่อเปรียบเทียบกับกองทุนประเภท Multi Asset ที่กระจายการลงทุนเหมือนกัน Wealth Plus เขายังมีการปรับสัดส่วนการลงทุนทุก 3 เดือนจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เหมาะกับสภาวะตลาด และเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาติดตามการลงทุนแบบนายเลยอะ เอาไปไหนอะ
ไปเปิดบัญชีก่อน
เฮ้ยไม่ต้องไปเดี๋ยวนี้เขาเปิดในแอป K Plus ได้แล้ว
อ้าวเหรอง่ายดีนะ
กองทุนเดียวจบได้ครบทุกสินทรัพย์ทั้งหุ้นตราสารหนี้มีการกระจายความเสี่ยง ช่วยลดความผันผวนของพอร์ตลงทุน แถมยังได้โอกาสรับผลตอบแทนทุกสภาวะตลาด ไม่พลาดโอกาสรับผลตอบแทนทั้งขาขึ้นและขาลง ไม่ต้องจับจังหวะลงทุนเอง ไม่ต้องคอยปรับพอร์ตเอง เพราะเขามีผู้จัดการกองทุนคอยปรับพอร์ตให้ทุก 3 เดือน เพื่อให้เหมาะสมตามสถานการณ์ครับ เห็นไหมล่ะครับ บริการ Wealth Plus บน K Plus ของธนาคารกสิกรไทย ช่วยให้การลงทุนง่ายขึ้น และเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ไม่ว่าจะเป็น ซื้อรถ ซื้อบ้าน ท่องเที่ยว แต่งงาน Wealth PLUS ก็ทำให้ทุกเป้าหมายเป็นจริงได้ งั้นเราไปเริ่มต้นลงทุนกันเลยดีกว่านะครับ ฮัลโหล เปิดพอร์ตเลยครับ
เอาไปไหนอะแต่งงานกับผมกันดิ ไปไหนอะ